Sis Kitchen by Lactasoy สนับสนุนโดย Lactasoy Extra 300 ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป Lactasoy Extra 300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
จะเลือกทำไมคะ ถ้าชอบทั้งช็อกโกแลตและส้ม เอาสองอย่างนี้มาผสมรวมกันเลยค่ะ ก็จะได้เมนู Chocolate Orange Crepe เอาละค่ะ มาดูที่ส่วนผสมของเครปนะคะ มีผงโกโก้นะคะ มีแป้งอเนกประสงค์ เกลือ น้ำตาลนะคะ ผิวส้ม เนยละลาย แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ มาดูที่ซอสบ้างนะคะ เราก็จะใช้น้ำเสาวรสนะคะ แล้วก็น้ำส้มเข้มข้น น้ำตาล แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ นมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำเครปกันเลยนะคะ ผสมส่วนผสมที่เราใส่ด้วยกันนี้นะคะ หลังจากนั้นใส่นมถั่วเหลือง Lactasoy ลงไปนะคะ พอเราตีส่วนผสมของเครปเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพักแป้งไว้ก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ และสำหรับซอสส้มเสาวรสนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในกระทะนะคะ ให้ผสมรวมกัน หลังจากที่ซอสเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำเครปกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูเก๋ๆแถมมีประโยชน์แบบนี้ คุณเองก็ทำได้นะคะ คลิกเข้ามาดูได้เลยค่ะที่ Facebook ของ Lactasoy Official นะคะ